คุณแหม่มปัจจุบันนี้อายุ 48 ปี
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงวัยหมดประจำเดือนไหมฮะ
<laughs> ยังค่ะ
ยังนะฮะก็เพราะว่าเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการปวดประจำเดือนครับอาจารย์
ค่ะ
ปวดรุนแรงแค่ไหนยังไงครับ
ก็ตั้งแต่ปวดตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าปวดแบบแรกๆจะปวดสักครึ่งวันคือขยับตัวไม่ได้ถ้าขยับตัวเนี่ยจะรู้สึกว่ามันปวดแบบบิดเลยอ่ะ
ปวดวันที่มาหรือว่าปวด
วันที่มาเลยค่ะ
วันที่มา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ครั้งนึงปวดถึงกับเป็นลมเลยอะค่ะ คือแบบมือเท้าแบบเหงื่อออกอะ
อันนี้ปวดมาตั้งแต่เป็นสาวๆเลยหรือเปล่าตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
ก็แรกๆก็จะเป็นไม่มากเท่าไหร่แต่หลังๆนี่จะเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอด
ทราบสาเหตุไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะคือจะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกครั้ง
ครับแล้วได้คุยกับคุณหมอปรึกษาแพทย์ว่ายังไงบ้างครับ
ไม่ได้ปรึกษาค่ะ
อ้าวทำไมล่ะฮะ
ไม่ได้หาหมอก็อาศัยทานยาแล้วก็ใช้กระเป๋าน้ำร้อน
อ๋อแล้วกี่วันมันก็หาย
ก็ประมาณวันเดียวก็หายแล้วค่ะแต่จะเป็นเฉพาะแรกๆค่ะ
ประมาณวันเดียวก็หาย อ๋อแต่จะปวดรุนแรง
ใช่ค่ะปวดรุนแรงมาก
ปวดมาก
ค่ะ
ใช้วิธีทานยา
ทานยาแล้วก็กระเป๋าน้ำร้อน
กระเป๋าน้ำร้อนเป็นอย่างนี้ทุกๆเดือน
ค่ะ ทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือนถึงกับต้องหยุดงานไหมฮะ
ก็ทนเอา ก็บางครั้งมีเหมือนกัน
มีบางครั้งต้องหยุดงานด้วย
ค่ะ
รำคาญหงุดหงิดไหมฮะ
รำคาญมากเลย หงุดหงิดค่ะเวลาเป็น
<laughs> ตรวจก็ไม่เจอสาเหตุ
ไม่เจอค่ะ
ปรึกษาแพทย์ก็ไม่มีความผิดปกติ
ค่ะ
แต่ก็ปวดเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันไหมครับว่าทำไมตัวเองมีความผิดปกติแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่น
ก็เคยคุยนะคะแต่ว่าก็ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นอะไรมากกว่านี้
อืม
ก็คือบางคนที่เขาปวดเขาก็ไม่ได้ปวดเยอะขนาดนี้
เหมือนยอมรับสภาพไป
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เท่านั้นก็คือต้องกินยาแก้ปวดไป
อ่าฮะ ค่ะใช่
นะ วันหนึ่งเกิดรู้สึกว่าอยากจะหายหรือเปล่าฮะ
<laughs> ก็รู้สึกนะคะว่าอยากจะหาย
มีใครบอกอะไรยังไงฮะ เอาไมค์ใกล้ๆใกล้
ก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอาค่ะ หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอาว่าเอ๊ะทำวิธีไหนนะหรือมีอาหารเสริมตัวไหนที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าเป็นอย่างนี้มานานมันก็รู้สึกรำคาญเวลาที่เราจะไปทำงานหรือทำอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดมีจังหวะนี้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่อยากทำอะไรเลย
อืม
อยากจะแบบจะอยู่เฉยๆอ่ะ
ครับทดลอง
ค่ะ
เริ่มรับประทาน
ทดลอง เริ่มรับประทานก็ตอนแรกก็รับทานกันวันละหนึ่งครั้งละหนึ่งแคปซูลสองครั้ง
ครั้งละหนึ่งแคปซูล
แล้วก็ หาแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นมาเป็นครั้งละสองแคปซูล
อือหือ
ก็พอดีมีคนแนะนำก็เลยทานแบบนี้ ทานมาได้สักประมาณสัก2 สัปดาห์ได้
ครับ
พอตอนนี้รู้สึกว่าเวลามีประจำเดือนเนี่ยมันหายแบบไม่ปวดไม่อะไรเลยเหมือนกับแค่แบบมันออกมาเฉยๆเลยอะ
คือ2 สัปดาห์แรกที่รับประทานมันอยู่ช่วงของการมีรอบเดือนพอดี
ค่ะ กำลังจะมีสัปดาห์ที่สามนะ
กำลังจะมีสัปดาห์ที่3
ค่ะใช่ค่ะ
ใจจดใจจ่อลุ้นเลยสิว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ไม่ <laughs> ไม่คือเฉยๆ
หรือไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย
ก็ไม่ได้ตั้งใจมันทานคือก็แบบมันเป็นคล้ายๆว่าบำรุงร่างกายอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เวลามาก็คือมันไม่รู้สึกอะไรเลยอะแต่ว่ามาเยอะมาก มาประมาณสักเดือนแรกจะประมาณสัก3 สัปดาห์ได้
ฮะ
เยอะมากค่ะมาเยอะมาก
มีประจำเดือนนานถึง
ค่ะ
3 สัปดาห์
มีนานมากแล้วก็รู้สึกว่าตกใจ เกือบจะไปหาหมออยู่แล้วค่ะ
อุ้ยเดี๋ยว3 สัปดาห์เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอาจจะฟังดูแปลกๆไม่ค่อย เคยมายังไงฮะ3 สัปดาห์นี้
คือมาเยอะมากเหมือนเลือดจะหมดตัวอะไรเงี้ยแต่เราไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยนะ
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
เป็นเวลา3 สัปดาห์
ค่ะ
วันละวันแรกมาก เอาผมถามตรงๆเลยเปลี่ยนผ้าอนามัยกี่ชิ้นด้วยกัน
มามากตลอด
มันจะได้เห็นภาพกันเลยนะถูกไหมฮะเออ
<laughs> เปลี่ยนประมาณ4-5น่ะวันหนึ่งอ่ะประมาณสัก2 สัปดาห์แรกอะนะพอสัปดาห์ที่3เนี่ยจะเริ่มลดน้อยลง
วันละ4-5 ชิ้นเลย
ค่ะแบบนั่งเนี่ย
คืออาจารย์พิเชษก็คงตอบไม่ได้เพราะไม่เคยใช้นะฮะ ผมก็ไม่เคยใช้นะฮะอาจารย์นำไพคงต้องตอบแล้วฮะมันเยอะหรือเปล่าฮะ
<laughs>
เยอะมากๆเลยน่าตกใจนะคะเพราะปกติเนี่ยมันจะประมาณ
ค่ะใช่
3-5 วัน คนที่มานานก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งนะคะ
อืม
ซึ่ง วันแรกวันที่สองมันอาจจะมาเยอะแล้วมันก็ค่อยๆลดลงนะฮะแต่ถ้ามาถึง3
ค่ะ
สัปดาห์นี้ต้องไปพบหมอแล้วล่ะ
เออแต่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กังวลไหมฮะ
นะคะ
ตอนแรกกังวล ตอนแรกกังวลกะว่าจะไปหาหมออยู่แต่บังเอิญไปคุยกับเพื่อนที่แนะนำมาเออเขาบอกว่าถ้าทานตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างจะมีประจำเดือนเยอะก็เลยเฉยๆลองทานต่อดูเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เพลียไง
ครับ อืม
ไม่เพลียเฉยๆ
อ๋อคือไม่เพลียด้วย
เฉยๆ
ใกล้ๆไหม
ค่ะ
ไม่เพลีย
ค่ะ
ไม่ปวดท้อง
ค่ะไม่ปวดท้องเลย
ไม่ ต้องบอกอะไรอาจจะไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
ค่ะใช่ค่ะ
กลับรู้สึกดี
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีแต่เพียงแต่ว่ามีประจำเดือนมากกว่าปกติเท่านั้นเอง
กังวลว่ากังวลว่ามันมาค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ความรู้สึกของคุณแหม่มดีขึ้น ประจำเดือน ก็ไม่ทำให้ปวดท้อง
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะมีผลจากอะไรครับ
คืออาการปวดหายไปเนี่ยหรือว่าไม่ปวดหรือปวดน้อยลงเนี่ยเราอธิบายได้
นี่ครับ อืม อืม
จริงๆมันเป็นงานวิจัยของอาจารย์อำไพ
ครับ
นะฮะกับเกี่ยวกับ GM1 ซึ่งผมมอบให้คนทำวิจัยเขาตอบดีกว่าแถม
อ่า อ่าฮะมา <laughs> เรียกว่าคนศึกษาโดยตรงเลยนะครับวันนี้เราโชคดีอย่างยิ่งเลยนะครับ
คืออย่างตะกี้ที่บอกอะนะคะว่าที่มันปวดเนี่ยเนื่องจากมดลูกบีบตัว เนื่องจากสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพรอสตาแกลนดิน
ครับ
ซึ่งสารตัวนี้มันจะมีเซลล์ที่ผนังมดลูกอยู่แล้วคือมันไม่ใช่มีแบบมีอยู่นะคะมันจะสร้างขึ้นเวลานั้นแล้วก็ใช้งานเวลานั้นเลย
อืม
ซึ่งอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเวลาจะคลอดลูก ซึ่งสารตัวนี้จะสร้างอย่างมากเลย แล้วก็บีบมดลูกเพื่อให้เอาเด็กออกนะฮะมันก็คล้ายๆกันอันนี้มันจะบีบให้ประจำเดือนออกแต่ว่าการสร้างมันจะต้องพอเหมาะใช่ไหมฮะ
อ๋อ อืม ครับ
ไม่ใช่สร้างเยอะเหมือนกับจะบีบลูกออก
อืม
นะฮะ ทีนี้GM1 ที่อาจารย์พิเชษส่งไปให้ทดสอบเนี่ย เราไม่ได้ทดสอบในคนนะฮะเราทดสอบในหนู
ครับ
แล้วก็ ที่เราทดสอบนั้นเราทดสอบฤทธิ์ระงับปวดกับฤทธิ์ต้านการอักเสบ
อือฮึ
ซึ่ง การปวดกับการอักเสบเนี่ยมันก็เกิดจากสารตัวนี้แหละ
ครับ
คือ prostaglandin เนี่ยมันมีหลายกลุ่มนะคะซึ่งเขาจะเรียกเป็นกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม A อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ที่มดลูกนี้เป็นตัว F2 alpha นะคะ
ครับ
แล้วก็ ที่อักเสบนั้นเป็นตัว E เป็นกลุ่ม E เราทดสอบแล้วเราพบว่า GM1 เนี่ยสามารถไปยับยั้งการสร้างของ prostaglandin ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่แปลกใจว่าอาการปวดไม่มี
อืม อือฮึ
นะคะเพราะว่า มันสร้างสารตัวนี้น้อยลง
แล้วมันทำงานเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับแค่2สัปดาห์เท่านั้นเองนะอาจารย์
นะฮะ ไม่ใช่ทำงาน เร็วขนาดนั้นก็คือว่า GM1 เนี่ยพอให้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ
ครับ
เวลาร่างกายจะสร้าง ตัว prostaglandin ขึ้นมาเนี่ยมันสร้างมาจาก เริ่มต้นจากผนังเซลล์เลย
ครับ
ผนังเซลล์จะหลั่ง พวกไขมันออกมาตัวหนึ่งที่เราเรียก arachidonic acid
อืม ครับ
และจาก arachidonic acid เนี่ยมันจะสร้าง prostaglandin มันจะผ่านน้ำย่อยตัวหนึ่งหรือเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า cyclooxygenase
อืม ครับ
เราพบว่า GM1 เนี่ยไปยับยั้งไอ้ตัวเอนไซม์ตัวเนี้ย
อื
ก็เลยทำให้ระดับของ
ม
prostaglandin ลดลง
อือฮึ ก็คือเป็นต้นเหตุ
นะฮะเพราะมันทำงานคือมันทำงานทันทีแต่กี้ คุณต้นถาม2 อาทิตย์นี้ก็เลยงง จริงๆมันทำงานทันที
อ๋อมีผลทันทีเลยไม่ว่าคุณอาจจะรับประทาน2 วัน
ค่ะค่ะ ถ้ามันเข้าไปสู่กระแสเลือด
ก่อนหน้านี้ก็มีผลทันที
อ๋อไม่ใช่อันนี้มันมีผลโดยตรงต่อการสร้างของสารนะคะ
ครับอืม
อันนี้ไม่ได้ผ่านระบบภูมิคุ้มกันนะคะ
อืมอือฮึเอาล่ะสุดท้าย การรับประทาน2สัปดาห์หลังจาก2สัปดาห์ที่ ทานไปแล้วมีผลทำให้ประจำเดือนออกมาเยอะ
ค่ะ
หยุดหรือว่าทานต่อ
ก็ทานอยู่ได้2 เดือนแล้วก็หยุดลองหยุดดู
Interleukin 1
ทดสอบโดยการลองหยุดดู
ค่ะลองหยุดดูว่าเป็น
แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็หยุดได้ประมาณสัก4 เดือนได้
หยุดไป4เดือน
ค่ะใช่
แสดงว่าระหว่าง4เดือนนั้นไม่ปวด
ไม่ปวดค่ะ ไม่ปวดเลย
ไม่ปวด
แต่พอเริ่มมาช่วงหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีอาการปวดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
กลับมา
กลับมาก็เลยทานต่อ
ซึ่งผมว่า TH2 เยอะ
อ๋อ
แล้วก็มีอาการของไมเกรนร่วมด้วย
อือฮึ
ซึ่งไมเกรนจริงๆก็เป็นมานานแล้วแต่ว่า
ไมเกรนด้วย TH2
ไม่ได้เป็นบ่อย
อืม
แต่ช่วงหลังเนี่ยถ้าเจออากาศร้อนอากาศเย็น
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกปวดแบบปวดแบบขึ้นสมองเลยอะ
อืม อือฮึ
จนถึงบางครั้งเนี่ยมีอาการแบบอาเจียนออกมาเลย
โอ้
อาเจียนแล้วก็ท้องเสีย
รุนแรงอือฮะ
ค่ะจะเป็นมากถ้าพักผ่อนน้อยด้วยจะเป็นค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่ามีทั้งอาการปวดประจำเดือนด้วยแล้วก็มีไมเกรนด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่หลังจากหยุดไป4เดือนเนี่ยไอ้สองอย่างมันมาพร้อมกัน
ค่ะ อือฮึ <laughs> ใช่ค่ะ
คือปวดทั้งประจำเดือนด้วย
ค่ะ
ไมเกรนมาด้วยนะครับอาจารย์คงต้องช่วยตอบนะครับว่าหลังจากหยุดไปเนี่ยแสดงว่า
ใช่ค่ะ
ครับผมตอบได้ในกรณีของไมเกรน
ครับ
นะครับไมเกรนนี่ก็คงเกิดขึ้นเนื่องจากว่าระดับของ TH2 ในร่างกายมีสูง
อืม
นะครับเพราะนั้นมันก็เหมือนเกิดอาการอักเสบภูมิแพ้อาการหนึ่งนะครับ
ครับ
เมื่อมีการลดลง อาการก็จะดีขึ้น
อืม
การลดลงนั้นนะถ้าหากจะดูกราฟสักนิดนะครับเราจะพบว่าคนที่กินแคปซูลสีเขียวใช่ไหมครับ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวนะครับก็จะมีความเพิ่มขึ้นของ TH1 นะครับแล้วก็ TH17 แล้วก็ T regulator นะครับ ส่วน TH2 เนี่ยไม่เพิ่มหรือลดอยู่ปกติของมัน ภาวะของคุณ TH2 เนี่ยจะสูงกว่าคนอื่น นะครับ
ค่ะ
แต่คนธรรมดาเนี่ยมากินเข้าไปแคปซูลที่นี้จะสร้าง TH1 ของคุณก็เหมือนกันก็คงจะมีการสร้าง TH1 ขึ้นแล้ว TH1 เนี่ยมันระดับของมันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมันจะเป็นตัวไป ลด TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ นะฮะเพราะฉะนั้นอาการที่ผิดปกติซึ่งเกิดขึ้นจาก TH2 มากไป
อืม
มันก็หายไปนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าไมเกรนนี่เกิดขึ้นจากเหตุนั้น
ครับ
ส่วนไอ้ที่ปวดประจำเดือนเยอะๆเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่า GM1 เนี่ยมันไป inhibit เป็น prostaglandin inhibitor ไปยับยั้งการหลั่ง
อืม
prostaglandin นะครับ
ครับ
ส่วนว่าทำไมมันหลั่งประจำเดือนถึง3อาทิตย์
อืม
อันนี้ผมต้องเรียนตรงๆว่าตอบไม่ได้นะครับ
มันเป็นความซับซ้อนทางธรรมชาติ
เป็นความซับซ้อน ซึ่งอย่างที่ผมว่าเนี่ยคงต้องไปหัดมีประจำเดือนก่อน <laughs> แต่ว่าที่ดีใจก็คือว่าหลังจากนั้น 2-3 เดือนก็หายไปใช่ไหมอาการหายไปผมก็คิดว่ามันคงจะเกี่ยวข้องกับไอ้
อืม
TH2 เนี่ยที่มันมีเยอะไปครับ
ครับแต่ก็คือพอหยุดไป4 เดือนกลับมารับประทานใหม่
ค่ะ
อาการปวดประจำเดือนก็หายไปอีก
ค่ะ
ไมเกรนดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นค่ะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลย แล้วทุกวันนี้ยังทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องอยู่ค่ะ
แล้วทานสูตรสีเขียวปริมาณยังไงฮะ
ค่ะ ก็เป็นเช้าสองเย็นสองก่อนนอนสอง
เช้าสองก่อนนอนสอง
ก่อนนอนค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าหยุดอีกต้องถามอาจารย์ว่าอาการเหล่านี้จะกลับมาอีกไหมฮะ
ก็ลองหยุดดู
เขาลองแล้วรอบหนึ่งอาจารย์
แล้วเป็นยังไงฮะ
กลับมา
กลับมา
มันกลับมา
อันนี้ตอบไม่ได้แล้วจริงอาจารย์นำไพช่วยหน่อย
คือคิดว่าคงเป็นลักษณะของเฉพาะตัวนะคะ
ครับ
ที่จะมีสาร prostaglandin เนี่ยหลั่งมาก
อืม
ต่างจากคนอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการปวดอีกนะคะทีนี้ เราก็ไม่ทราบว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับ interleukin 1 หรือไม่ เพราะว่าระบบการสร้างของ prostaglandin เนี่ย มันจะเกิดมาจากอย่างที่บอกอะว่าผนังของเซลล์เนี่ยจะหลั่งไขมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นกรด
ครับ อืม
ตัวหนึ่งแล้วก็ถึงเปลี่ยนเป็น prostaglandin
ครับ
ซึ่งการกระตุ้นตรงนี้มันจะผ่าน interleukin 1 นะฮะ
อืม
ทีนี้ interleukin 1 เนี่ยมันสร้างจาก T helper ตัวที่ 2ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันนะฮะอันนี้เราก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งไปถึงขนาดนั้นเนาะ
อืม คือเรายังไม่ได้ศึกษาลงไปลึกถึงขนาดนี้
เรายังไม่ได้ศึกษาลึกๆลงไปถึงขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
คือสรุปได้ใกล้เคียงที่สุดนะ
ครับ
ก็คือเนื่องจากว่ามีการสร้างของ TH1
อืม
แล้วก็ T regulator เพิ่มขึ้น
ครับ
ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจาก 2 ตัวนี้แหละนะครับ
อืม
แล้วก็ไประงับไอ้ TH2 ซึ่งมีสูงไป
ครับ
ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการทั้งหลายแหล่ผิดปกตินี่แหละครับ มันก็กลับสู่ภาวะปกติ ทีนี้ถามว่าเมื่อเราไม่ใช้ถ้าหากมันเป็นอาการพิเศษของเราเป็นอย่างนี้
ครับ
เราก็คงต้องใช้ประจำ นะฮะ
อืม
ก็อาจจะต้องใช้ให้น้อยลง
ก็ลดปริมาณได้
เยอะ ครับก็ลดลงปริมาณได้ เมื่อหมดประจำเดือนก็
อาจจะไม่มีอาการปวด
ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องมีอาการปวดแล้วแต่ก็อย่าหยุดใช้จะได้ผิวสวยหน้าใสไปตลอดชีวิต
ก็อาจจะไม่ต้องทานแล้วก็ได้ อ่า ใช่ เอาละครับขอบคุณมากครับคุณแหม่มครับ